ทหารฝ่ายกัมพูชานั้นได้เข้ามาในพื้นที่ปอยเปตนะครับมีการลำเลียงยุทโธปกรณ์ต่างๆเข้ามาในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ เมื่อเช้านี้นะครับก็มีการระดมยิงอาวุธหนักโดยฝ่ายกัมพูชาก็ยังระดมยิงมาในดินแดนอธิปไตยของไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ตลอดแนวชายแดนเลยก็ว่าได้
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองขอสรุปสถานการณ์การรบปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม พื้นที่ช่องอานม้าฝ่ายเราปฏิบัติการเชิงรุกตามแผนฝ่ายกัมพูชาละทิ้งพื้นที่ปัจจุบันทำการเสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่ณที่หมายบริเวณขอบหน้าผา พื้นที่โดนตรวนซัมแต่สัตโสมพนมประสิทธิโสช่องตาเท่าฝ่ายกัมพูชาใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนใหญ่ตลอดทั้งวันฝ่ายเราทำการยิงตอบโต้ด้วยปืนเล็กและปืนใหญ่ยิงต่อต้านปืนใหญ่ของฝ่ายกัมพูชา พื้นที่ผามอยแดงห้วยตามาเลีย มีการปะทะเป็นระยะฝ่ายกัมพูชาใช้ปืนเล็กยาวเครื่องยิงลูกระเบิดรถถังโดรนทิ้งระเบิดและโดรนพลีชีพ เอฟ พี วี โจมตีฝ่ายเราโดยฝ่ายเราได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่ยิงทำลายเป้าหมายและปฏิบัติตามแผนอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ภูมะเขือช่องโดนเอาพรานยาวพรานหินแปดก้อนมีการปะทะกันอย่างหนาแน่นฝ่ายกัมพูชาพยายามเข้าตีเพื่อยึดคืนพื้นที่มีการใช้โดรนทิ้งระเบิดโดรนพลีชีพ เอฟ พี วี ต่อกำลังฝ่ายเรากำลังพลฝ่ายเราปลอดภัยพื้นที่ช่องคลาขมุมฝ่ายเราทำการยึดครองพื้นที่ได้เพิ่มเติมและกำลังปฏิบัติตามแผนปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดระเบียบพื้นที่ใหม่ พื้นที่ช่องกลางตาเมือนตาควายบริเวณเนินสามห้าศูนย์มีการรบปะทะกันอย่างต่อเนื่องฝ่ายเราระดมยิงอย่างหนักทำให้กำลังพลที่เพิ่มเติมเข้ามากว่าหนึ่งร้อยหกสิบนายไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ในส่วนกำลังพลที่ประจำการอยู่เดิมมีความอ่อนล้าขาดน้ำและมีรายงานว่าอาจต้านทานไม่ไหวขอให้หน่วยเหนือยิงสนับสนุนในทันที และบางจุดได้สั่งการให้กำลังพลถอนตัวไปด้านล่างทำให้การต่อต้านฝ่ายเราในห้วงเวลาเบาบาง หน่วยรถถังของกัมพูชามีการสั่งการว่าห้ามเคลื่อนย้ายหากไม่มีคำสั่ง ฝ่ายกัมพูชาอาจต้องการใช้เพื่อยิงสกัดกั้นในภารกิจคุ้มครองกำลังที่กำลังถอนตัว เรื่องสำคัญอื่นๆหน่วยเฉพาะกิจที่สามกองกำลังสุรนารีร่วมกับสถานีตำรวจภูธร ภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษได้ปิดล้อมตรวจค้นชุมชนบริเวณพื้นที่ตลาดเมืองใหม่ช่องสงำเนื่องจากมีคำสั่งของอำเภอภูสิงห์ให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่ไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวแต่ยังคงมีประชาชนพักอาศัยอยู่บริเวณชุมชนตลาดเมืองใหม่ช่องสงำ และคาดว่าจะมีประชาชนชาวกัมพูชาอาศัยอยู่ จึงร่วมกันเข้าตรวจค้นโกดังสินค้าตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ พบชายสัญชาติไทยกับภรรยาสัญชาติกัมพูชาเป็นเจ้าของ ผลจากการตรวจค้นพบเงินสดจำนวน สิบเอ็ดล้านสามหมื่นหนึ่งพัน บาทเศษ และทองรูปพรรณ สามสิบสาม รายการ โดยเจ้าตัวอ้างว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการค้าขายสินค้าในพื้นที่ตลาดเมืองใหม่ช่องสงำ เจ้าพนักงานได้ทำการอายัดเงินเพื่อตรวจสอบ และให้เจ้าตัวนำหลักฐานการค้าขายมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ ขอแจ้งเตือนประชาชนและทหารทุกนาย งดการไลฟ์สด งดโพสต์ และงดแชร์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการทางทหาร รวมถึงสถานการณ์ในพื้นที่การรบ ทั้งที่เป็นภาพ คลิปวิดีโอ บทสนทนา หรือข้อมูลอื่น ๆ ที่ยังไม่ผ่านการกลั่นกรองจากหน่วยงาน เพื่อความปลอดภัยของกำลังพล และเพื่อไม่เปิดช่องให้ข้อมูลด้านยุทธการรั่วไหล การปฏิบัติตามมาตรการนี้คือการป้องกันชีวิตของเพื่อนทหารในแนวหน้า และรักษาความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ของชาติ ขอบคุณครับ
ครับตามที่มีกระแสข่าวนะครับว่ากองทัพไทยได้ไปโจมตีเป้าหมายในผมใช้คำว่าบริเวณนอกเมืองปอยเป็ดแล้วกัน ซึ่งเป้าหมายที่เราไปโจมตีก็คือคลังเก็บอาวุธกระสุนวัตถุระเบิดโดยเฉพาะยิ่งจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอาวุธที่ทางฝั่งกัมพูชาเองนำมาใช้ในการโจมตีไม่ได้เฉพาะกำลังพลของกองทัพครับแต่หมายรวมไปถึงพี่น้องประชาชน ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงเย็นที่มีการยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวนผมว่าเป็นร้อยลูกนะเข้ามาโจมตีเป้าหมายทางพลเรือนของไทยนะครับการปฏิบัติการเกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเป็นการโจมตีเป้าหมายที่เป็น Logistic Center หรือคลังเก็บสิ่งของ ซึ่งถูกนำมาใช้เป็นคลังเก็บ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะมีการโจมตีเนี่ยทางกองทัพไทยเองได้ ผมใช้คำว่าดำเนินการด้านการข่าวนะครับผ่านขีดความสามารถที่เรามีในการที่จะพิสูจน์ทราบชัดเจนว่าเป้าหมายดังกล่าวเป็นเป้าหมายทางทหารและเราเราสังเกตกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบริเวณโดยรอบอาคารสถานที่ก็พบว่ามีการนำรถเข้าไปโหลดนะครับจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งทำให้เราค่อนข้างมั่นใจว่าเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ที่มีคุณค่าในการโจมตีและสำคัญกว่านั้นคือเราได้ ผมใช้คำว่าตรวจสอบพื้นที่โดยรอบก็พบว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีพลเรือนอาศัยอยู่ ส่งผลให้นำไปสู่การตัดสินใจที่จะโจมตีเป้าหมายที่เป็นคลังเก็บ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เมื่อเช้าวันนี้ ก็ขออนุญาตดูภาพนะครับขออนุญาตอธิบายก่อนก่อนให้ดูภาพเคลื่อนไหวนะครับก็จะเป็นภาพที่มีการทิ้งระเบิดลงไป แล้วเห็นว่ามีจุดเล็กๆจำนวนมากมายที่เกิดขึ้น จุดนี้คือการระเบิด ซ้อนของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เราโจมตีไปนะครับขออนุญาตดูภาพเคลื่อนไหวครับก็จะเห็นภาพที่มีการปะทุขึ้นของระเบิดในจุดต่างๆ ก็คือจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ที่ถูกเก็บอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าการปฏิบัติการทางทหารของของกองทัพไทยมุ่งเน้นที่จะโจมตีเป้าหมายทางทหารเท่านั้นครับ เราปฏิบัติการบนพื้นฐานของการปกป้องเอกราชอธิปไตยภายใต้หลักมนุษยธรรมนะครับ เราโจมตีเป้าหมายเท่าที่จำเป็นครับได้สัดส่วนกับภัยคุกคาม และมีการแบ่งแยกชัดเจนระหว่างเป้าหมายทางทหารกับเป้าหมายทางพลเรือนครับ Hot news this morning, I think, is, is about the airstrike on the logistics center that has been validated that uh, is, they have been used for B M twenty-one rocket storage. Uh, the attack happened this morning uh, around eleven o'clock, I believe.
Uh, the, the target are destroyed, were destroyed with many B M twenty-one rockets um, are eliminated. This is the, I think the effort of the Royal Thai Armed Forces to, I have to say, to neutralize the B M twenty-one threat against not only the uh, military forces, but also the civilian. Actually, yesterday on the seventeenth of December, many rocket, B M twenty-one rocket, I, I believe more than one hundred, were fired against our civilian population. That's why this is one of the efforts to make sure that uh, the B M twenty-one threat were neutralized. Before even striking the target, we have used our, I have to say, I S R capability and intel to validate whether the, the facility have been used for military operation. Um, after many days, we, we can reassure that these are the facility that have been used for military purposes and no civilian allowed. And again, this uh, operation, we have no uh, collateral damage. So if there are claim from the Cambodian forces that uh, civilian may be killed, I can reassure that uh, no civilian casualty and no collateral damage. Thank you.
ข่าวนะครับที่ปรากฏว่ามีโดรน บินอยู่บริเวณแท่นขุดเจาะน้ำน้ำมันกลางทะเล นะครับอันนี้เป็นข่าวเท็จจริงอย่างไรนะครับเดี๋ยวทางจะมีผู้แทนของกองทัพเรือนะครับก็คือผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือนะครับจะมาชี้แจงข้อสงสัยตรงนี้นะครับว่าเป็นข่าวจริงข่าวเท็จยังไงครับ
ค่ะจากการตรวจพบนะคะอากาศยานไร้คนขับค่ะรอบณบริเวณแท่นขุดเจาะก็เป็นเรื่องจริงนะคะซึ่งในขณะนี้เองกองทัพเรือก็กำลังดำเนินการอยู่ค่ะจากเหตุที่เกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงในวันที่เก้าธันวาคมค่ะที่ได้มีฝ่ายรักษาความปลอดภัยนะคะของแท่นขุดเจาะได้แจ้งมาที่กองทัพเรือว่าตรวจพบค่ะอากาศยานไร้คนขับนะคะซึ่งไม่ทราบไม่ทราบฝ่ายด้วยนะคะทางทัพเรือภาคที่สองค่ะก็ได้ดำเนินการในการส่งในส่วนของอากาศยานลาดตระเวนนะคะเข้าตรวจสอบในพื้นที่ค่ะเพื่อหาในส่วนของ แท่นส่งหรือว่าจุดที่มาของอากาศยานไร้คนขับนั้นในทันทีนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายแท่นขุดเจาะเลยที่ได้แจ้งขึ้นมานะคะทางทัพเรือภาคสองค่ะจึงได้ส่งเรือรวมถึงนะคะอากาศยานค่ะลาดตระเวนเข้าในพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบอย่างต่อเนื่องนะคะทั้งนี้ค่ะกองทัพเรือค่ะก็ยังคงดำเนินการในส่วนของมาตรมาตรการในการรักษาความปลอดภัยนะคะและคุ้มครองผลประโยชน์ทางด้านพลังงานของประเทศค่ะซึ่งถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของชาตินะคะและกองทัพเรือก็ยืนยันค่ะว่ายังคงปฏิบัติหน้าที่ในด้านของการรักษาความมั่นคงทางทะเลนี้อย่างต่อเนื่องและรอบคอบนะคะยึดมั่นในเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลต่อไปอย่างเคร่งครัดค่ะในส่วนต่อไปในเรื่องของการต่อต้านอากาศยานไร้คนขับนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตส่งต่อให้กับทางโฆษกกองทัพอากาศได้บรรยายต่อไปค่ะ
เรียนเชิญนะครับ
ครับ รัฐบาลได้ได้แต่งตั้งให้กองทัพอากาศเป็นหน่วยงานหลักนะครับในการรับผิดชอบ การต่อต้านอากาศยานไร้คนขับ หรือ Counter Unmanned Aerial System นะครับซึ่ง กองทัพอากาศได้ทำงานร่วมกับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยครับในการกำหนดมาตรการต่างๆ เพื่อ รองรับกับภัยคุกคามที่มาจากการอากาศยานไร้คนขับนะครับเบื้องต้นมีการออก กฎระเบียบข้อบังคับห้ามบินโดรนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับบริเวณชายแดนในเบื้องต้นก็มีผลในระดับหนึ่ง นอกจากนี้ในหน่วยงานด้านความมั่นคงต่างๆ ก็มีการร่วมมือกันทั้งเชิงรุกและเชิงรับ เพื่อมั่นใจว่าเราสามารถตอบโต้กับภัยคุกคามที่เป็นอากาศยานไร้คนขับได้ กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศนะครับมีการเตรียมการในเรื่องของกลไกที่จะต่อสู้กับภัยคุกคามตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นกลไกเชิงรับในการทำระบบป้องกันมิให้อากาศยานไร้คนขับอันนี้มาสร้างความเสียหายให้กับอาคารสถานที่หรือพื้นที่สำคัญของเราได้รวมทั้งมีการเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์ในการยิงทำลายอากาศยานไร้คนขับที่เข้ามาในพื้นที่ที่มีความสำคัญของของหน่วยงานด้านความมั่นคง ตรงนี้เป็นความร่วมมือกันของทั้งภาครัฐภาคเอกชนครับรวมถึงหน่วยงานด้านความมั่นคงที่จะผมใช้คำว่าลดทอนผลกระทบที่เกิดขึ้นจากอากาศยานไร้คนขับที่บินเข้ามาในในพื้นที่ประเทศไทย แล้วก็มีเป้าที่จะมาโจมตีพื้นที่ที่มีความสำคัญครับ
อืมชัดเจน ครับ
In English, I think I should say that um, the Royal Thai Air Force has been assigned by the Thai government to be responsible for the counter unmanned aerial system measure.
เชิญเลยครับ
Uh, we have been working closely with the Civil Aviation Authority of Thailand, or C A A T C A T, to, uh, I have to say, to set up the order to control the use of drone in the vicinity of the, I have to say, the border. Mm, we have been working with many security agencies to ensure that we are we have measures to counter the unmanned aerial system that has been an imminent threat to the safety and security of our important facility. Uh, we have both soft kill and hard kill measure to, to make sure that we are ready to, to face the imminent threat of drone attacks. Thank you.
Thank you ครับ ขอบคุณครับสำหรับการอธิบายในเรื่องของ anti drone นะครับ เรามีมาตรการดำเนินการอย่างไรบ้าง ก็กองทัพอากาศก็มีบุคลากร แล้วก็มีขีดความสามารถในการดำเนินการดังกล่าวอย่างชัดเจนนะครับนะครับ ทางสื่อในสตูดิโอครับเรียนเชิญเลยครับ
ขออนุญาตถามต่อที่กองทัพเรือนิดนึงอะค่ะว่าหลังจากที่พบโดรนต้องสงสัยแล้วที่บริเวณแท่นขุดเจาะน้ำมันนะคะจนมาถึงตอนนี้ทราบหรือยังคะว่าโดรนลำนั้นเป็นของใครอย่างไรติดตามพบแล้วหรือยังคะ
ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะในขณะนี้เองนะคะกองทัพเรือก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างที่ได้กล่าวไปว่าเราได้ค้นพบมาตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม แล้วก็ณขณะนี้ทัพเรือภาคสองก็ยังคงส่งในส่วนทั้งเรือและในส่วนของอากาศยานลาดตระเวนลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็ยังค้นหาต่อไปจนถึงปัจจุบันนี้เองค่ะ
หมายหมายถึงว่าพอพบแล้วเราทำอะไรกับโดรนลำนั้นนะคะ
หลังจากนี้เดี๋ยวถ้ามีในส่วนของการเจอหรืออะไรต่อไปก็จะนำมารายงานต่อไปในเบื้องต้นค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆก็ต้องเรียนชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่ามันก็มีการดำเนินการในเรื่องของการพิสูจน์ทราบอยู่เช่นเดียวกันนะครับแต่จะบอกว่าการดำเนินการในเรื่องนี้มันเป็นความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนนะครับไม่ใช่เพียงแต่กองทัพเรือเท่านั้นนะครับ เรามีผู้แทนของศรชลซึ่งศรชลนี้ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักหน่วยงานหนึ่งในเรื่องของการดำเนินการต่อโดรนหรือ ภัยคุกคามต่างๆในพื้นที่น่านน้ำที่ไทยรับผิดชอบนะครับถ้าผู้แทนของศรชลอาจจะมาขยาย ข้อประเด็นต่างๆตรงนี้ให้เข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยครับ
ครับในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานทางทะเลไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรือหรือแท่นผลิตนั้นถือเป็นถือว่าโครงสร้างวิกฤตในด้านความมั่นคงนะครับดังนั้นในการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยในส่วนของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติในทะเลได้ประสานทางศูนย์ปฏิบัติการ ของกรมเจ้าท่านะครับที่เป็นกลไกสำคัญในการกำกับดูแลตามมาตรการปฏิบัติของ ไอ เอส พี เอส Code นะครับที่ฝ่ายพลเรือนนั้น ปกติจะมีแผนรองรับในด้านของการเพิ่มมาตรการการรักษาความปลอดภัยในการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นช่วยเป็นหูเป็นตาและรายงานเหตุต่างๆในทะเลนะครับดังนั้นศรชลจึงได้ทำการแจ้งเตือนยกขอยกให้ยกระดับมาตรการการเฝ้าระวังเตือนภัยนะครับทางด้านของโครงสร้างวิกฤตพื้นฐานทางทะเลเพื่อมาตรการความปลอดภัยในขณะเดียวกันนะครับในเรื่องของกลไกการตรวจที่ท่าเรือนะครับสำหรับเรือที่จะออกจากท่าไปในทะเล ให้เน้นย้ำในเรื่องของเรือนะครับที่มีพฤติการหรือมีโดรนนะครับหรือการปฏิบัติต่างๆที่เรือสินค้าหรือเรือประมงหากตรวจพบนะครับการใช้โดรนในทะเลต่อเป้าหมายนะครับ สิ่งปลูกสร้างวิกฤตต่างๆขอให้แจ้งและรายงานให้กับกองทัพเรือหรือศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลโดยทันทีครับ
Quick translation ขออนุญาตแปลสรุปสั้นๆนะครับให้กับทางสื่อต่างประเทศได้เข้าใจเพราะถือว่าเรื่องนี้หลายคนก็ให้ความสำคัญแล้วก็ให้การสนใจเป็นอย่างมากครับ In regard to the sighting of drones around oil rigs in the Gulf of Thailand, of course, um, we have been following the news and incident closely, and the Royal Thai Navy, of course, having their ability to um, to observe and to uh, follow and track uh, these happenings and these incidents, have been using their forces to try to uh, track uh, the flying of the drones in the area. However, another very important organization responsible, responsible for uh, safeguarding the sovereignty and, of course, the safety and security of the Gulf of Thailand and the sea Uh, surrounding the coastal areas of Thailand is also ThaiMec. Uh, ThaiMec has been coordinating and cooperating with all various agencies, uh, namely the Port Authority of Thailand, as well as uh, other agencies concerning the maritime aspect, uh, in conducting uh, trace and tracking uh, possible sources of drones. Uh, should they detect future uh, events or incidents of drone flying around the oil rigs, um, of course, they have set up safety measures for drones not to fly around the oil rigs already. That, that has already been imposed. However, should there be any future incidents regarding drones flying around the oil rigs, uh, they will uh, take further measures in countering uh, those incidents. And of course, they seek assistance from members of the pub- members of the public in, of course, um, should there be any reports or sightings of these drones in the future, please report directly to the ThaiMec uh, for further action. ครับผม
สอบถามกองทัพบกค่ะ ประเด็นสถานการณ์เรื่องเนินสามห้าศูนย์นะคะ แล้วก็ปฏิบัติการที่ฝั่งสระแก้วอะค่ะ รวมถึงของเนินสามห้าศูนย์เห็นวันนี้ปะทะหนักเรื่องร่างสองร่างยังไงบ้างคะ
เป็นไปตามที่ได้เรียนไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ เนินสามห้าศูนย์ยังคงมีการปะทะกันอย่างหนักนะครับ ในส่วนของการนำร่างของทหารที่สละชีพในพื้นที่เนินสามห้าศูนย์ปัจจุบันยังคงอยู่ในความพยายามของหน่วยในหน้าหน้าแนวอยู่ครับ
เรื่องปฏิบัติการนะคะ ภาพรวมของกองทัพบกวันนี้ในหลายๆจุดภาคพื้นนะคะ
ยังคงมีการโจมตีเข้ามานะครับในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่สำคัญที่เราได้เรียนให้ทราบในช่วงเช้านะครับเนินสามห้าศูนย์ยังคงมีปฏิบัติการอยู่นะครับในพื้นที่อื่นๆก็ยังคงมีแต่ว่าคงไม่หนักเท่าในพื้นที่เนินสามห้าศูนย์นะครับในส่วนของพื้นที่กองกำลังบูรพาก็เช่นเดียวกันนะครับยังคงมีการที่เรียกได้ว่าพยายามที่จะช่วงชิงพื้นที่กันอยู่ทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะผลักดันนะครับแล้วก็เข้าควบคุมพื้นที่ก็ต้องเรียนว่ายังคงมีความพยายามอย่างหนักหน่วงนะครับของทางฝ่ายกัมพูชาในการโจมตีเข้ามาและฝ่ายเราก็ยังมีความพยายามในการยับยั้งการโจมตีซึ่งก็ต้องเรียนว่าเราได้รับการสนับสนุนจากกำลังทางอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อร่วมกันปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนครับ
ขอบคุณครับ So in response to the question by member of the media here uh, regarding the current situation along the border, uh, the Royal Thai Army spokesperson or deputy spokesperson confirms that the ongoing clashes is still taking place along the border, in particular uh, near the Hill three five zero uh, near Ta Kwai Temple. And of course, uh, we have not been able to recover the bodies of the two fallen soldiers in the area yet because the, of the heavy fighting still taking place uh, around that area.
น่าจะหมดคำถามแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคำถามก็น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับวันนี้โดยทางผู้สื่อข่าวของเรานะครับ แล้วก็ทางคำถามจากผู้ชมทางบ้าน ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับในเรื่องของรายละเอียด แล้วก็อย่าลืมในเรื่องของช่องทางที่จะติดตามข่าวสารของเรานะครับ ทางช่องทางททบห้า ที วี ห้า เอช ดี รวมไปถึงกรมประชาสัมพันธ์ เอ็น บี ที Connect แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆของเรานะครับของทั้งสองส่วนก็คือทั้ง พี อาร์ ดี แล้วก็ทางช่อง ห้า ด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เรามีการถ่ายทอดสดการแถลงข่าวเหลือหนึ่งเวลาครับ ในเวลา สิบสี่ นาฬิกาเท่านั้นครับ So tomorrow the press conference will take place at fourteen hundred hours. We have shifted and changed the schedule of our press conference to only one time per day at fourteen hundred hours from tomorrow onwards. So that's it we have uh, for the press conference. We'd like to leave you with a very interesting video clip um, actually made by the local uh, evacuee, if you like, uh, in one of the provinces in the seven border provinces. And this is uh, to honor the people who have been supportive in making the shelter center so comfortable and convenient for the shelter evacuees uh, to enjoy. แล้วจะทิ้งท้ายนะครับว่ามีคลิปวิดีโอที่อยากจะสื่อถึงพี่น้องประชาชนในส่วนอื่นๆนะครับว่าการเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวนั้นเป็นอย่างไรบ้าง มีผู้ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นการบอกให้เห็นถึงความเป็นอยู่นะครับการดูแลของภาครัฐ ภาคส่วนต่างๆนะครับว่าในเรื่องของการดูแลคนไทยที่อยู่ที่นั่นว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมีทั้งสองภาษาครับก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้ เพื่อจะสื่อสารไปทางฝ่ายกัมพูชาด้วยนะครับว่าความเป็นอยู่ของคนไทยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการอยู่ในสภาวะปกติก็ตามนะครับ แต่เราไม่ทิ้งกันเราจะดูแลกันอย่างเต็มที่ครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ